เพื่อยืนยันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทาน ใครเข้ามากดไลค์ให้ผมผมให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใครไม่ยอมกดไลค์ ให้แค่2ตัวพอถูก2ตัวพอ นะครับใครไม่ยอมกดไลค์ให้ถูกแค่2ตัวพอ ใครกดไลค์ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับ พี่ข้าวหอมสวัสดีครับพี่เล็กน้อยสวัสดีครับครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานวันนี้ตอนนี้ไอ้ไหลนะครับถูกเละนะครับถูกพวกลุมเละเลยเรื่องสวนยางน้อย FC ครับก็อยากจะฝากไปถึงไอ้ไหลนะครับว่างานนี้นะครับนะมันทำคอนเทนต์กัน การที่จะเอาผิดไอ้ไหลได้นะครับ FC ครับมันต้องมีพยานไอ้คนร้องต้องมาเป็นพยาน นะครับ ไอ้ไหลจะโดนอียานต้องบินกลับไทยมาก่อน เอาแค่นี้พอ ถ้าเอาไอ้เกอร์ไปเป็นพยานผมดูทรงแล้วไม่ได้เรื่อง นะครับแน่จริงไอ้เกิบลงชื่อเป็นพยานสิ ลงชื่อเป็นผู้ร้องสิ ให้เกิบลงชื่อเป็นผู้ร้องเลยตอนนี้ผมเห็นไอ้ไหลโดน นะครับอีบานเล่นเรื่องสวนยางนะครับเรื่องสวนยางฟังผมนะไอ้สวนยางน้อยเนี่ยคอยรักเนี่ย ผมบอกตรงนี้เลยพวกมึงเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกหลอกลวง FC พวกมึงวะ เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงพวกมึงไปแล้วพวกมึงพูดความจริงกันสิ ทำไมต้องเอาเรื่องตอแหลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผมถามหน่อย นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าไอ้สวนยางน้อยไอ้ไหลผิดนะ กูให้มึงกระโดดถีบสองขาเลย ที่แปลงนี้เต็มที่ก็ถูกยึดแต่ไม่สามารถเอาผิดไอ้ไหลได้เนื่องจากพยานหลักฐานไม่ถึง ชัดเจนกันหรือยังเลิกกันได้แล้วเลิกตอแหลกันได้แล้ว ถ้าจะอยากจะให้ไอ้ไหลโดนเนี่ยอียานต้องบินกลับมาไทยมาเป็นพยานถีบตกเป นั่งมโนมโนโอ้โห จะดีมาดีนั่งมโนมโนกเลอะเทอะไปใหญ่เลย ทำคอนเทนต์คมโอ้โหคมคู่ไอ้ไหลไอ้ไหลโดนแน่ไอ้ไหลโดนแน่มึงบินกลับมาเป็นพยาน มานะ โอ้แต่ละตัวตัวแม่งสันดานหมาทำคอนเทนต์กันโอ้โห มาลูกอมกันดีวะ เรื่องไอ้ไหลเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาผิดอะไรไม่ได้หรอกแต่ส่วนยางอาจจะถูกยึด แค่นั้นแหละโอเคไหม นะ เพราะหลักฐานพยานมันอ่อน พี่วันเพ็ญสวัสดีครับพี่สุภพรสวัสดีครับ มาเรื่องลูกอมกันดีฟ่ามาเข้าสู่นิทานของเราดีฟ่า เรื่องลูกอมดีฟ่า มาครับใครอยากฟังเรื่องลูกอมของหัวใจสามดวงมา ขยี้ต่อไม่รอแล้วนะครับพี่น้องบางปะโอนกุ๊กกุ๊กคาเนีย นะครับ ขยี้ต่อไม่รอแล้วครับใครฟังไม่ได้อยู่หลังบ้าน เด็กๆน้องๆหนูนะครับตามอายุตาม18 ปีควรเรียกผู้ปกครองมานักรับชมด้วย นะครับ นะ โอเคนะ ใครใจไม่ถึงลงไป ตั้งคำถามไปถึงอีดำแซะ มึงติดหนี้ค่าลูกอมเขา จริงหรือไม่พี่สันสวัสดีครับ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ฮะ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ จนเขามาเอาตุ๊กตาไป จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ยังครับจรียังไม่ถึงบ้านครับมาคุยงานครับนะ จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ มึงเป็นคนจำหน่ายลูกอมเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่ยอมใช้เขาจนตุ๊กตาถูกอุ้มไป พวกมึงรู้เรื่องนี้กันอยู่แล้ว พวกมึงวางแผนกันมานานแล้ว ในวันที่ตุ๊กตาหายพวกมึงมาทำไมสวนยาง ไอ้หนุ่มรถไถไปทำอะไรที่ทุ่งนาไปถ่ายอะไร ฮะ ถามหน่อย จริงไหมครับ นิทานนะครับนิทาน นะ ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ขับเข้ามาเนี่ยนะหนึ่งคันเนี่ยมีคนอ้วนกับคนผอมตอนที่เป็นข่าวก็จำได้มั้งครับ ใครจำได้บ้างครับ นั่นแหละครับ ตุ๊กตานั่งตรงกลางไป ไอ้ช่างศอกไปอุ้มมาให้ นะน้องสะดุ้งเนี่ยถูกข่มขู่ ว่าถ้ามึงเปิดเผยเรื่องนี้นะ กูจะเอาทั้งครอบครัว น้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้ครับรู้เรื่องทุกอย่างครับจะถูกข่มขู่เลยกลัว จริงหรือไม่ใช่หรือไม่ในนิทานเรื่องนี้ ฮะ พวกมึงทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก มึงติดค่าลูกอมเขาเขาเอาตุ๊กตาไปเรียกค่าไถ่ จริงไหมครับ น้องตุ๊กตานั่งมอไซค์ตรงกลางไป มอไซค์มันมาไวเคมไวมันไปไวเคมไว นะครับ พวกมึงรู้กันรู้เรื่องกันทุกอย่าง นะครับ มึงเป็นหนี้ค่าลูกอมใคร แล้วเจ้าของลูกอมที่มาทวงเงินมันเนี่ยนะครับ มีอิทธิพลอยู่ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลพอสมควร แล้วค่อนข้างที่จะสนิทกับตัวตุ่นพอสมควรนะครับ มันเอาตุ๊กตาไปเนี่ย ไม่ตั้งใจหรอกครับ ที่จะทำให้น้องตุย แต่มันเกิดอุบัติเหตุ จริงไหมครับ มันเกิดอุบัติเหตุจะทำให้น้องตุย มันมีอยู่แค่นี้สิทุกท่าน ไม่ได้มีอะไรเลยเช้าวันนั้นนะน้องหายก่อน8 โมงด้วยซ้ำน้องหายก่อน9 โมงด้วยซ้ำนะครับ แต่เวลามันก็สามารถเลื่อนได้ จริงๆนะน้องหายก่อน9 โมงน้องหายก่อนไฟดับ ไฟดับมาตอน9 โมงไฟดับมาตอน9 โมงนะครับ <laughs> ถูกต้องไหมซีครับ เรื่องนี้ฟังผมนะ มอเตอร์ไซค์นะครับผ่านไปนะขับวนหลังบ้าน ขับวนหลังบ้านตรงบ้านยายจอรอมาขึ้นมาแล้วก็อุ้มตุ๊กตาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวมอเตอร์ไซค์มันไวครับ แล้วเด็กตัวเล็กๆนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ใครไม่เห็นหรอกครับนะแก๊งจำปีก็ไม่เห็นครับ แก๊งจำปีก็ไม่เห็นเพราะน้องนั่งอยู่ตรงกลาง ไอ้ช่างศอกไปอุ้มมา อุ้มมาขึ้นมอเตอร์ไซค์สะดุ้งเห็นไหมสะดุ้งเห็น สะดุ้งเห็น แต่สะดุ้งถูกขู่ว่าถ้ามึงปากดีถ้ามึงเปิดปากกูจะเล่นพ่อเล่นแม่มึงด้วยกูจะเอามึงด้วย ขู่ฆ่าทั้งครอบครัว สะดุ้งก็เลยไม่กล้า นิทานนะครับ นิทาน นิทานมันเป็นเพียงแค่นิทาน ผมพูดถูกไหมไอ้มอเตอร์ไซค์นั่นนะครับ มอเตอร์ไซค์เวฟมันนะครับออกข่าวนั่นนะครับเอาตุ๊กตาไว้ตรงกลาง ไอ้คนอ้วนขี่ไอ้คนตัวผอมนั่งซ้อนท้าย ไอ้น้องอยู่ตรงกลางมันก็ไม่เห็นครับ นั่งอย่างเงี้ยนั่งท่าเนี้ย นั่งท่าเนี้ยไปเนี่ย ถูกต้องไหมครับ สะดุ้งอะรู้เรื่องทุกอย่าง แต่สะดุ้งกลัวทุกท่านโป๊ะไหมครับ FC ลองฟังนะ อีดำแซะเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำไมต้องโกหกว่าสะดุ้งหลับอ่ะนะครับทำไมต้องบอกว่าสะดุ้งหลับล่ะ พี่รอนสวัสดีครับนะครับทำไมต้องบอกว่าสะดุ้งหลับล่ะ ที่ฉันต้องโกหกว่าน้องสะดุ้งหลับนะคะ ก็เพราะว่าฟาร์มกลัวฟาร์มไม่ปลอดภัย กลัวคนร้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายสะดุ้งค่ะอ้าวกลัวคนร้ายจะย้อนกลับมาทำร้ายสะดุ้ง แสดงว่ามึงรู้สิว่าไอ้คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เอาลูกมึงไปเนี่ย มึงรู้สิ